สวัสดีพี่น้องป้องปาย สวัสดีเด้อจ้า พามาชม อันนี้คือดอกพิกุล นี่มีลูกด้วยนะคะ นี่ค่ะ มีลูกด้วยแล้วก็มีดอกด้วยหอมหอม นี่นะคะ ดอกก็เล็กๆแบบนี้เลย แต่ว่าหอมมาก หอมมากนะคะ หอมมากนะดิ เคยเห็นไหมจ้าเพื่อนๆนี่ เยอะมากเต็มไปหมดเลย นี่คือต้นของเขานะคะ นี่ลูก ลูกก็กินได้นะคะ มันสุกกินได้ แต่ว่ามันจะฝาดนะ มันจะมีรสชาติที่ฝาด เนี่ยลูกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เคยเห็นบอพี่น้อง พามาชมไม้ประดับไม้มงคลนะคะ คนก็นิยมปลูกกัน เยอะแยะเลยนะคะ อันนี้คือ นางมีดอกด้วยที่ยังไม่บานก็มีบานแล้วก็มีอย่างเงี้ย ดอกนางจะหอมมากนะคะ เนี่ยต้นก็จะเป็นแบบนี้ ต้นสวยงามนะคะ ต้นสวยงาม ใบหนาเนี่ยนี่อีกต้นหนึ่งนะคะ อีกต้นหนึ่งแล้วเนี่ย นี่ก็เหมือนกันนะคะ บานก็มีไม่บานก็มี นี่ค่ะ ดกมากนะคะ ดกมาก อันนี้คือรุ่นที่สองนะคะ รุ่นที่สองแล้วนะคะ ในนางก็ยังบานไม่หมดนะคะ เนี่ยดู ให้ดูกันแบบนี้เลย เคยเห็นไหมจ๊ะ นั่นจ้ะ ดอกเล็กนิดเดียว แต่ว่าหอมนี่ ความหอมนี่ไม่ต้องห่วง ความหอมนี่ไม่ต้องห่วง หอมมาก หอมไม้ หอมอีหลีอีหลอ เพื่อนๆ นี่จ้ะ เมียง ดูผึ้งน้อยมีด้วย มีผึ้งด้วย เนี่ยพามาชมนะจ๊ะ ไม้ประดับไม้มงคลนะคะ ดกมากดู คือดอกเต็มไปหมดเลย ไม้ประดับไม้มงคลไม้หอมนะคะ ไม้หอม สำหรับคนที่ชื่นชอบ ต้นไม้ประดับไม้มงคลนะคะ บานนางก็บานเรื่อยๆเนาะ เนี่ยดอกจิปิจิอยู่อย่างนี้นะคะ <laughs> ดอกเล็กๆ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็พามาชมนะ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า